ตีหกแปด ฉันอนิชาติจนลืมเลย ชาติจนลืม เมื่อวานก็จะมา ดึงออกก็ลืม ตอนเนี้ยถ้าเราชาร์จทั้งวันทั้งคืนอันนี้มันจะเสีย แบตมันจะเสียเร็ว วางตรงนี้มันห่างจากสายตา ซื้อปลาหวานมากินโลนึง เดี๋ยวจะไปแกะกินดูว่าเป็นยังไง เว้ย บาดมืออีก เว้ย ซื้อมากินโลหนึ่ง ร้อยสิบเก้าบาท บอกว่าทำจากปลา ช่อนทะเลไม่รู้โกหกหรือเปล่านะ เมื่อกี้โอ้โหบาดมือเลยเลือดออก เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยร้อยสิบเก้าบาท บอกว่าทำจากปลา ปลาหรือแป้งก็ไม่รู้อะ เอออันนี้ปลาจริงๆ มีเจ้าหนึ่งอ่ะ อันนั้นเนี่ยจะหลอกลวงเป็นแป้งหมดเลย จานนี้ปลาจริงๆ เอออร่อยอ่ะ เชื่อมน้ำตาลโตนด อืม เออ มือเมื่อกี้ไปโดนบาด เนี่ย เดี๋ยวจะปะเป็นสุพรรณเอา อร่อย เป็นปลาจริงๆนะไม่ได้เป็นแป้ง มันมีเจ้าหนึ่งอ่ะ อันนั้นอ่ะ จะหลอกลวงหลอกลวงจนรวยเลยเป็นแป้งหมดเลย เคยสั่งของมันมากินอ่ะ เป็นแป้งหมดไม่ใช่ปลาอันนี้ปลาจริงๆ โลหนึ่ง ร้อยสิบเก้าบาท ส่งฟรีด้วย ร้อยสิบเก้าบาทอันนี้ชาไทย อร่อยด้วยอันนี้อร่อยด้วย เนี่ยอร่อย ร้อยสิบเก้าบาทโลหนึ่งอ่ะ เห็นสภาพ เนี่ยบาดมือเมื่อกี้เห็นไหมปะ เมื่อกี้ไปหยิบของไง มือหนึ่งก็ถือมือถืออีกมือหนึ่งก็ใช้มือเดียว แล้วไม่ได้เปิดไฟมันก็เลยโดนบาดไง ประมาท ประมาทไปหน่อย อืม ปลาหวานเนี่ยอร่อยมากคุณผู้ชม อร่อยมากเลยเพราะมันเป็นปลาแท้ๆ แต่ตอนนั้นที่เราสั่งของอีกเจ้าหนึ่งอ่ะ อีอีนั่นอ่ะมันหลอกลวง เป็นแป้ง แป้งทำเลียนแบบ อันนี้ปลาแท้ๆเลย ปลาแท้ๆเป็นปลาปลาช่อนทะเล เฟซบุ๊กโรงเรียนท่าปาประชาอุทิศ โพสต์แจ้งข่าวเศร้าเด็กชายม สามเสียชีวิตจากเหตุรถหกล้อ ขนส่งไอศกรีมเฉี่ยวชนรถรับส่งนักเรียนทำให้มีเด็กนักเรียนได้รับบาดเจ็บและบาดเจ็บสาหัสหลายราย ที่บ้านผาแก่นหมู่ที่สิบตำบลท่าปาอำเภอท่าปาถนนสายร่วมจิตมุ่งหน้าเข้าอำเภอท่าปา ตอนเช้ากินกินข้าวแล้วกินข้าวกับไอ้นั่นน่ะ กินข้าวกับไอ้ไก่ต้มโค้ก กินโชว์ใน ติ๊กต็อก ของไอ้เนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวอันนี้ให้ขึ้นมาวางข้างบนคุณผู้ชมจะได้เห็น ไม่ต้องไปโฆษณาครับเพราะเขาไม่ได้ให้เรากินฟรีนี่อันเนี้ยอันนี้ปลาแท้ๆนะไม่ใช่เป็นแป้งนะ ถ้าเป็นแป้งมันจะไม่อร่อยนะอันนี้เป็นปลาแท้ๆเลยอันนี้โลหนึ่ง ร้อยสิบเก้าบาท เขาเชื่อมกับน้ำตาลโตนด นี่คุณผู้ชมเนี่ย ปลาแท้ๆ ปลาช่อนทะเล อืม เป็นปลาช่อนทะเล แล้วมาทำให้สุก แล้วก็เชื่อมกับน้ำตาลโตนด เนาะอร่อยมาก ไม่ใช่แป้ง เนี่ย บางเจ้ามันเอาแป้งมาทำอันนี้ปลาแท้ๆ ปลาแท้ๆกินแล้วมันจะมีกลิ่นหอม แล้วเนื้อมันหนึบ ถ้าไม่ใช่ปลาแท้ๆเป็นแป้ง กินดูรู้กินดีรู้เลยว่ามันเป็นแป้ง อันนี้ปลาแท้ๆ อืมอร่อยมาก อืม มันเนื้ออร่อย อืม ข้างล่าง อืมใช้ได้เลยอร่อยมากคุณผู้ชม นี่ไงกูเตกะปันเคยกินไหม ปลาหวาน เขาใช้ปลาช่อนทะเล เนี่ย อืม ตอนเช้าไม่กินในนั่น ไก่ต้มโค้กไงที่ซื้อจากแอมมี่แม็กซิมในงานอร่อยเฟส จุฬาสิบหกเมื่อวันอาทิตย์ เอามาต้มกับ เส้นหมี่ น้ำก๋วยจั๊บวัดพระพิเรนอ่ะ กินเหลือ เคยกินไหมก๋วยจั๊บกระปัง ไม่กินได้ละเคยกินนะ อืม ซื้อมาโลหนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ย ซื้อจาก TikTok ไม่ต้องเสียค่าส่ง เมื่อคืนนี้แม่ซื้อซองเอกสารหมดไปห้าร้อย อืม ซื้อไอ้ชามฟอยล์แบบจะมาใส่หม้ออบลมร้อนอ่ะจะได้ไม่ต้องล้าง ห้าเกือบห้าร้อยบาท หมดไปพันหนึ่ง เนี่ยเศรษฐีเวียดนาม ลุ้นอุทธรณ์โทษประหาร ทนายเผยเร่งหาสามแสนล้านลดโทษ พัดโทษบุญส่งคดีจำนำข้าวใส่กำไร อี เอ็ม กุมประพฤติ สามปีห้าเดือนนะ ควานช้าง วอนจ่ายค่าจ้างหกแสน จ้างช้างไปสามสิบเชือกไปแสดงแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์ บอกยันไม่มีการบุกปล้นจริง ทุ่งยางชิมในพื้นที่อำเภอเทพา เป็น fake news fake news fake news ใน TikTok ไง มันต้องการทำให้คนไม่ไปช่วยเหลือ